นับซินับซิเออนับซิเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กำลังทำอะไรอยู่กันคะ
กำลังนับงานธงส่งลูกค้าด่วนเลยครับ
อ่า
งานร้อน
งานธงวันนี้นะคะ ขอขอดูตัวอย่างงานได้ไหมคะ
ๆอ๋อ
ตัวอย่างงาน
อ่าอันนี้อันแรกครับเป็นธงโบกแบบก้านลูกโป่งครับนี่ไปโบกแบบนี้
โห งานสวยมาก สีสวยมาก
นี่ครับ
แล้วก็โลโก้วันนี้เด่นมากๆเลย เห็นปุ๊บรู้เลย
สีฟ้าด้วย
มาจากทีมงานของพรรคประชาธิปัตย์นั่นเองนะคะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็เดี๋ยวขอดูดูชิ้นงานใกล้ๆได้ไหมคะขอดูชิ้นงานหน่อย
อ่าดูอันนี้ก่อนครับนี่เป็นธงก้านลูกโป่งครับ
งานธงที่เห็นอันนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นงานของลูกค้านะคะ แล้วก็พร้อมกับใส่ก้านลูกโป่งเรียบร้อยเลยที่เห็นอยู่ตอนนี้พร้อมใช้งานเลย
พร้อมโบกพร้อมโบก ใช่
แล้วก็งานจริงสวยคมชัดแบบนี้เลยค่ะ นี่ให้ดูใกล้ๆนะคะ
อ่า
สำหรับโลโก้นะคะ แล้วก็ก้านลูกโป่งด้วย ในหนึ่งเซตเขาจะมีก้านลูกโป่ง
ใช่
แล้วก็มีธงนั่นเองค่ะ
อ่า
แล้วก็สามารถใช้งานอ่ะใช้งานยังไงนะ ใช้งานใช้งาน
นี่ครับหน้าผมนี้ครับ ปิ๊ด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 อย่างเงี้ยครับ
ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย
อ่านี่โบกเลยนะครับอ่าเห็นไหมครับ
อ่าก็จะเห็นโลโก้สวยงาม
พลิ้วพลิ้วใช่
แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องหลุดด้วย เพราะว่าเรามีเทคนิคการทำงานพิเศษมาให้
ใช่
แล้วก็เราจะส่งให้กับลูกค้าเลย พร้อมใช้นั่นเอง
ใช่ครับ ใช่
หนึ่งแพ็คที่เราทำวันนี้
นี่ครับหนึ่งแพ็คก็จะมีสองร้อยชิ้นเอ้ยหนึ่งร้อยชิ้นครับโทษโทษ
อ่า หนึ่งแพ็คที่เราแพ็คให้ หนึ่งแพ็คมี หนึ่งร้อยชิ้น
อ่า
ทั้งหมดกองตรงนี้นะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ ยี่สิบ แพ็ค
ก็สองพันชิ้นครับ
สองพัน ชิ้นนั่นเองค่ะ สำหรับไซส์เล็ก ไซส์เล็กอันนี้เป็นไซส์ขนาดเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบคูณสามสิบเซนติเมตร
อ่า ไซส์ ยี่สิบคูณสามสิบ อ่ะตั้งโชว์ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ใช่
อ่ะ ถือหน่อย ถือกลางให้ดูหน่อย
นี่แบบนี้ครับ
อ่า โอเค สวยมากเลย เพราะว่างานโลโก้คุณภาพเขาดีอยู่แล้ว แล้วก็เลือกสีที่ใกล้เคียง แล้วก็ถูกต้องกับลูกค้ามากที่สุดนะคะ นี่ก็จะเป็นงานที่เราละเอียดให้กับลูกค้านั่นเอง ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หนึ่งแบบนะคะ และอีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่ง
อ่าอันนี้ครับเป็นชิ้นใหญ่เลยอันนี้เป็นธงโบก นี่พร้อมก้านธงครับ แบบนี้
อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ ไซส์ แปดสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร
อ่าใช่ครับใช่
แล้วก็โลโก้ยังสวยคมชัดเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ที่สำคัญก็คือสามารถใส่เสาได้ อันนี้เรามีให้ทั้งชุดเช่นกันนะคะ
อ๋อ
ก็คือ
ใช่
จะมีธงพร้อมกับเสานั่นเอง ที่สำคัญเสาที่เห็นอยู่ตอนนี้คือเราปรับระยะให้เอ่อสะดวกในการถือ แต่ถ้าลูกค้านะคะต้องการให้ธงยาวกว่านี้ หมายถึงว่าให้เสานะคะ ยาวกว่านี้ก็สามารถยืดได้ เพราะว่านี้เป็นก้านแบบพิเศษ พี่ทัศน์ พี่ทัศน์หมุนหมุนให้ดูหน่อย
อ๋ออันนี้ครับก็จะหมุนได้ครับ
อ่า
อันนี้ปรับให้สั้น ปรับยาว
ปรับให้ยาวขึ้น
แต่อย่างที่เราผูกไว้แล้วครับมันก็จะเลื่อนยากนิดหนึ่งเห็นไหมครับยาวขึ้นเห็นไหม
อ่า อันนี้ก็จะ ทำให้ เอ่อลูกค้าสะดวกมากขึ้น เพราะว่าต้องการนี่ค่ะ อันนี้ใช้งานโบกจริงก็สามารถโบกแบบนี้ได้เลย เพราะว่าเรามีให้พร้อมธงและเสานั่นเองขายเป็นชุดเช่นกันนะคะสำหรับใครที่อยากได้ทั้งเซตก็สามารถสั่งได้เช่นกันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เลย ทั้งเซตตอนนี้นะคะ สำหรับแบบนี้นะคะก็
โอ้ยหล่นแล้วครับ
เอ่อสั่งมาทั้งหมด สี่สิบ ชุด
ใช่
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอ่อเวลาเราจะส่งงานเราก็จะ ผูกให้กับลูกค้าเลยเช่นกันนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือ ทุกชิ้นงานนะคะ ก็จะมีหัวเสาแบบนี้ด้วย หัวเสาสวยๆแบบนี้นะคะ สีเงินวิงวิงเป็นแบบสแตนเลสนั่นเอง ทุกตัวก็จะสามารถปรับ
ใช่ครับ
หดยืดได้นะคะ ใครที่ต้องการเก็บชิ้นงานก็ปรับเล็กลงมาได้ค่ะ แล้วก็ใครที่ต้องการใช้งานก็สามารถยืดธงได้เลยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยนะคะ ว่าความละเอียดของโลโก้เป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้คืองานจริงที่เสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะว่างานจริงนะคะ สวยงามมากๆเลยเนี่ยค่ะ อันนี้คือโลโก้ของลูกค้านั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือสำหรับงานผืนใหญ่นะคะ เราจะมีการเย็บชิ้นงานให้ เพราะฉะนั้นชิ้นงานที่ได้นะคะ <laughs> กล้องไม่โฟกัสให้เลยอ่ะ ชิ้นงานที่ได้นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย กล้องโฟกัสยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันอยู่ริมขอบของชิ้นงานพอดีอ่ะ ชิ้นงานก็จะมีการเย็บขอบเข้าเข้ามุมให้ทั้งหมดนั่นเองนะคะ งานก็จะสวยงามนั่นเองค่ะ อันนี้คือชิ้นงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ใครที่อยากได้ เรียกว่าเป็นธงโบกใช่ไหมคะ เป็นธงโบก
ใช่ครับธงโบ
ธงโบก ธงทีม ธงโบก ก็สามารถสั่งงานได้เลย แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้กำลังฮิต แล้วก็มีลูกค้าถามมาเยอะเลยก็เป็นเรื่องของธงของการเลือกตั้ง
อ่าใช่ครับ
ก็สามารถสั่งได้ค่ะ ทางร้านเรารับดูแลทุกทุกพรรคทุกทีมงานนั่นเองนะคะ เพื่อให้งานลูกค้าสวยงามแล้วก็ถูกต้องที่สุด ก็ทักมาคุยทักมาสอบถามก่อนได้ นอกจากธงของพรรคการเมืองแล้ว พวกธงทีมธงฟุตบอลธงมหาวิทยาลัย ก็รับดูแลได้หมดเลยนะคะ ใครที่อยากทำธงนะคะ ก็ติดต่อมาได้ค่ะ
โบโชว์เราโบโชว์ต่อ
อ่าบกโชว์เลยครับ ติดต่อมาที่ไหนนะคะ
อุ้ยเบอร์โทรศูนย์หกสามสี่สี่เก้าเก้าสองแปดสองครับหรือว่าที่ ไลน์ แอดก็ได้ แอดภูสปอร์ต
อืม
หรือที่ Facebook ก็ได้ครับแฟนเพจสนามศุภชุดกีฬาครับผม
ได้ได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ <laughs> แอดมินยังไม่ค่อยมีแรงโบกเท่าไหร่นะคะ ก็
เอาบอก
เดี๋ยวเตรียมขอตัวไปเตรียมจัดส่งก่อน วันนี้เราจะส่งแก๊ปให้กับลูกค้าเลยนะคะ
ใช่ครับที่สนาม อ่าสนามไทยดินแดงครับ
อ๋อ โอเค โอเค ได้ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ